สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ไปโกรธใครมา อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับท่านธนพรนะครับ ตีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนครับเรตติ้ง เป็นหมากสีขาวครับ เปิดด้วยม้าโยงขวา <coughs> ทรงนี้ก็เป็นม้าโยงขวา มาตรฐานครับนะครับ ถ้าโคนขึ้นมาทาง ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะเป็น ม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ จังหวะนี้ก็มีการกินตัดกันเข้าไปนะครับนะครับ อ่าก็เรียก สั้นๆนะครับ ท่านตีนะครับ น่าจะเป็นชื่อเล่นนะครับ โอ้แทงขึ้นมาแบบนี้กินเข้าไปถอยมาแล้วครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาแบบนี้ เขาต้องเอาเม็ดมาต่อกับเราแน่นะครับดันเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไป ป้องกันครับไม่ให้เม็ดของคู่ต่อสู้ได้ขึ้นมานะครับ ก่อกวนเราเอ้า เบี้ยตัวนี้ขึ้นมาอีก กินกิน อืม ดันเบี้ยตัวทางด้านปีกขวาขึ้นไปสกัดนะครับ ไม่ให้เบี้ยของสี ขาวได้ปูสามขึ้นมานะครับ เราจะว้าวุ่นใจนะครับ จังหวะต่อไป ดันโคนขึ้นไปอีกครับนะครับคู่ต่อสู้เสริมโคนมาแล้วนะครับ โหส่งมาจาก ส่งมาจากท้ายวังเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้กินตัดเข้าไป อืมดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ว่าจะป้องกันเม็ดแล้วเรากินตัดเข้าไป ถ้าทางเริ่มไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าพื้นที่กลางกระดานนี้คู่ต่อสู้จุด center ครับ <coughs> คู่ต่อสู้ คุมไว้หมดเลยนะครับ ทั้งม้าทั้งโคนทั้งเบี้ย เรามีเบี้ยคู่ทางด้านตรงกลาง เยื้องไปทางขวาก็จริงนะครับ แต่เริ่มไม่ดีครับขยับขุนออกนะครับ เอาเรือมาแบบนี้ก็ต้อง ใช้ม้าครับใช้ม้าไป ไล่เรือหน่อย ไม่ใช่ที่อยู่ของท่านครับ กลับไปก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ ยกม้าขึ้นไปอีก ก็ต่อเม็ดไม่ได้ครับ ขึ้นไปกันนะครับ ไม่ให้เอาเม็ดมาต่อกับเรานะครับ ขึ้นไปกันตั้งนิดนึง คู่ต่อสู้ซ้อนเรือ ตีเบี้ยริมไป นะครับ อาจขุดเก็บอาจจะเก็บขุนไว้ตรงกลางนะครับ กินตัดเข้าไปก่อนครับ แล้วก็เอาเรือขึ้นไป คู่ต่อสู้ต่อเรือ อืมกินครับ กินแล้วก็ขึ้นโคนนะครับขึ้นขุนไม่ใช่ขึ้นโคนขึ้นขุนหลบก่อนครับ โดนรุกนะครับ หนึ่งดอกนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับ ตาต่อไปสีขาวกดอีกอือหือเรือตัวนี้นะครับเขาก่อกวนเราได้ดีจริงๆนะครับ ส่วนขุนของสีขาวไม่กลัวเราเลยนะครับเอาเรือไปกดก็นิ่งอยู่นิ่งครับเพราะว่า มี บริวารนะครับ มีทหาร ทหารม้าสองกองพันนะครับหมายมี ทหารลัก ทหารป้องกันตัวทั้งโคนทั้งเม็ดนะครับโอ้โหมาแบบนี้ อืมคู่ต่อสู้ใช้เรือได้ดีมากนะครับ ใช้เรือได้ดีมาก จับทั้งคนทั้งม้า เอาขุนมาแบบนี้ก็ ไปครับลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนะครับได้ลุกแล้วนะครับได้ลุกแล้ว ขยับมาจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้ยึดพื้นที่ไว้หมดเลยนะครับขึ้นมาแถวสี่หมดเลยนะครับ โยนเม็ดขึ้นมาเม็ดกินขึ้นไปไม่ได้แล้วครับ โคนเราขาดครับปล่อยครับนะครับขอกินเบี้ยก่อน นะครับ คู่ต่อสู้จะกินเม็ดก็กินกันนะครับ ม้าตัวล่างเรามีเรามีโคนผูกไว้แล้วนะครับเราก็ โอ้โหไปโกรธใครมาครับเนี่ย โยนเม็ด เบี้ยกินเบี้ยกิน โคนอือโคนเราต้องถอย ไม่เป็นกระบวนท่าเลยนะครับเกมนี้ไก่ก้าวฟ้านะครับ คู่ต่อสู้บุกหนักเกินนะครับ ครับไม่รู้ไปโกรธใครมานะครับ กินตัดเข้าไปก่อนครับนะครับ เพราะถ้าเราไม่กินก็จะเม็ดกินเบี้ยไล่ม้าครับ แล้วขุนอยู่แถวแปดนะครับ จังหวะนี้ ไก่ก้าวฟ้าจะรอดหรือเปล่านะครับเราก็มาลุ้นดูกันนะครับ แต่ดูทรงแล้วต้องหาเสมอครับทรงนี้ครับ ต้องรีบหาเสมอโดยด่วนนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับโอ้โห โคนดันเข้ามาอีก โดดม้าหนีเสียโคน เอาไงดี ถอยโคนกินเรือ ยอมเสียม้าเสีย โคนแลกเรือไปเลย อืมไปครับ ครับ ไหนๆก็จะเสียแล้วครับ ก็เอาโคนกินเรือเข้าไป เอาเม็ดปัก ขอตอบโต้บ้างนะครับ หาเสมอด้วยด่วนนะครับ บุกหนักเหลือเกินนะครับ ไปโกรธใครมาก็ไม่รู้นะครับ แต่มาลงที่ไก่ก้าวฟ้านะครับทำไมต้องทำไมถึงต้องเป็นเรานะครับเสริมโคนขึ้นไปก็โดนหงายใส่อีกโอ้โหไปครับ ดันโคนขึ้นไป นะครับ คู่ต่อสู้หมุนโคนเหรอ หมุนโคนจะมารุก รุกก็ยังไม่มีอะไรเนาะ นะครับ ยกม้าขึ้นไปก่อน ขยายตัวหมากขึ้นไปนะครับเพราะว่าเรา จะมีเรือนะครับสู้กับม้าโคนของ ของสีขาวนะครับ โคนสู้ม้าเรือ เอาโคนมาลุกปัก เราอีกแล้วนะครับขยับขุนขึ้นไปครับ นะครับ บุกได้บุกไปนะครับ ไม่ว่ากันครับ คู่ต่อสู้ถอยมาแบบนี้จะดันโคนขึ้นมานะครับตีเบี้ยตีเบี้ยขึ้นไปก่อนครับนะครับ เบี้ยคู่ เราก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับจังหวะนี้ก็ ยกม้าไปจับโคนครับนะครับ คู่ต่อสู้ต่อมาพูดเป็นทันขาดคำนะครับ ต่อมาเราจริงๆครับกินครับ แล้วก็ไหลโคนขึ้นไปผูกเม็ดนะครับ เรือเราจะได้ใช้งานได้นะครับ มาดูกันครับว่าสีขาวจะทำยังไงต่อครับ แต่ทรงรู้สึก รู้สึกเริ่มคลายๆหน่อยๆแล้วนะครับ ก็เบาขึ้นจังหวะนี้ แทงเบี้ยเขาดันโคนมาต่อโคนอีกนะครับ กดก่อนดีครับนะครับ ใช้ยุทธวิธีการกดนะครับ กดไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับคู่ต่อสู้หมุนโคนออกอ่ะหมุนโคนแล้วก็ตามเบี้ยครับถ้าเบี้ยหนีขึ้นไปนะครับหนีกลับไปเราจะจับกินโคนฟรีนะคู่ต่อสู้ผูกเบี้ยแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับเดี๋ยวมีจุดประสงค์จะไปแทงใส่ม้าคู่ต่อสู้หลบไปก่อนแล้วนะครับอือไม่งั้นได้กินม้าฟรีนะครับ แทงเบี้ยปักเข้าไปครับนะครับ โยนโคโยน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 ม้ามาให้โคนกินก็กินกันครับ นะครับกินกันความสัมพันธ์ยังอยู่ดันเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับ ไม่มีตัวจะเล่นแล้วนะครับอ่ะ หมุนโคนมาแบบนี้ก็ถอยเบี้ยกลับมาก่อนครับกลับมาป้องกันนะครับเดี๋ยวเขาเอาโคนมาลุกเรานะครับทำเราก็จะต้องว้าวุ่นครับขุนหลบไปแล้วครับ แล้วก็ถอยกลับมาตั้งหลักก่อนครับ คู่ต่อสู้ขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาอีกเอาไงดี อ่ะขยับขุนขึ้นไปครับแม่ทัพต้องไปเองครับ แบบนี้ก็หลบครับหลบเรือมาจับกินเบี้ยนะครับ นะครับเบี้ยตัวนี้หงายมาก็ยังเป็นเบี้ยผูกนะครับของสีขาว ก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ ถอยโคนมาไล่เรือไล่เรือจับกินโคนนะครับ เอาเบี้ยมาผูกดันขุนขึ้นไป โคนมาแบบนี้ก็ต่อเบี้ยเลยไหม ต่อเบี้ยไป คู่ต่อสู้จับเรือก็เอาเม็ดไปผูกก่อนนะครับเม็ดไปผูกก่อน ก็ จากตำแหน่งนี้นะครับจากตำแหน่งนี้โดย ตอนนี้แล้วก็ อืมสีขาวจะรอดหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ จังหวะนี้ก็ลุกปักกันไปก่อนหนึ่งดอกเอาขุนขึ้นไปนะครับติดแต้มอับแล้วนะครับคู่ต่อสู้กินครับกินก็กินโคนครับแบบนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันจังหวะนี้ก็ลุกจน ปิดกล่องสวยงามนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้าสวัสดีนะครับ